หยุด
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Tatong นะครับ
สัญจรเดิน
สัญจรนะครับ ออกมาจากบ้านที่น้ำท่วม ถนนหน้าปากซอยบ้านนะครับ ก็เลย
อยู่กับหนู
ตัดใจ
ไอ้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 
เดินออก
ไปซื้อของ
จากบ้านแล้วจะไปซื้อของที่ตลาดนะครับ ตอนนี้ นี่อันนี้คือซอยที่ออกมาจากซอยเส้นหลักอีกทีหนึ่งคือบ้านผมอะน้ำท่วมแล้วมันจะมีเส้นหลักที่จะออกไปเส้นใหญ่อีก มันไม่ท่วมนะครับ แต่คือเดินอีกประมาณเกือบ
หนูเป็น
กิโลครึ่ง
หนูโดนรถชนอะ
คือตอนนี้เราห่างตลาดประมาณ ประมาณเท่าไหร่นะกิโล
ห้าโล
ห้ากิโล ห่างตลาดประมาณห้ากิโลนะครับ ไปตลาดครับ ห่างตลาดประมาณเกือบห้ากิโลครับ จากบ้านนะครับ คือเดินออกจากซอยก็ประมาณ
อ้าวทำไมซอยนี้ไม่มีล่ะ
กิโลครึ่งเนี่ยซอย
ไม่ได้อยู่ข้างนอกนี่ มันไม่ได้อยู่ข้างนอก
ซอยนี้ไม่ท่วมครับ
ไอ้แต่
แต่ทะลุจากซอยบ้านถึงบ้านเราได้อะเนาะ
เออ ใช่
แต่ว่าอันนี้ไม่ท่วมอะเพราะว่ามันอยู่ในถนนไงคะ
คุณยายจำเราได้ด้วยเมื่อกี้
ใช่ไหม อืม
โทรศัพท์มาแล้วค่ะ
อ่ะ โทรศัพท์มาแล้วพอดี เรามีเซอร์ไพรส์ครับวันนี้
รับเลย
เรามีเซอร์ไพรส์
มาดูว่าเซอร์ไพรส์อะไร
สวัสดีครับ ถึงถึงไหนแล้วครับพี่
ในสุกะเขาก็จะเดินอย่างนี้ด้วยนะ
อ๋อ อยู่เส้น
เนี่ยเดินอย่างนี้
อยู่อยู่เส้นเครื่องไอ
แต่ก็มีตอนหนึ่งนะคะ
อยู่มามาทางไหนครับพี่
แต่ได้เจอ
ขึ้นมาทางเครื่องบินป่ะ
อืมแต่ก็มีตอนหนึ่งนะคะ
ร้อนไหม
อ๋อ
แบบซ้าย
อยู่ แล้วแล้วเดี๋ยวมันจะถึง อ่าถึงโรงเรียนเนี่ยครับ มีมีไหมฮะในในแผนที่มีโรงเรียนไหมฮะ
แต่ว่าถ้าเราปั่นเรามันก็ยังแบบอย่างแบบ
ฮะ เจอไหมฮะ
ก็จะแตกใส่หน้าเลย อย่างตลกเลย
ถึงตัวเองเส้นไอ้นี่เรามันเส้นอะไรนะข้างหน้าหน้าปากซอย
สามเจ็ดห้า
พี่พี่ครับอ้าว
สามเจ็ดห้า
เราเดินทางจะไปไหมคะ
โทรออกไม่ได้ด้วย
เขามาทางไหนล่ะเขาบอกเธอน่ะ
พานทองอ่ะ
ฮะ
พานทองคืออะไร
ฮานทองมาจากชลบุรีอ่ะ
ไม่ใช่ อะไรพันพานอะไรไม่รู้อ่ะเขาบอกมาเส้นพานทองเส้นอะไรนะ เราไม่ใช่คนแถวนี้ด้วยเนาะนี่ครับ เดินไปเราก็จะเจอครับ
แถวๆนี้
อันนี้โรงงานปูนครับ
ไปไหม
คิวเทคเฮ้ยชื่อ
ลูก
โรงงานอะไรนะ
คิวเทค
คิวเทคนะครับ
ลูกบอกว่าหนูไม่เคยเดินไกลเลย
อันนี้ก็บรรยากาศโดยรอบ
ไปแล้ว
เราเดินไป ไปหรือเปล่า
เจ็ด
ภาพอาจจะไม่ชัดเพราะเป็นกล้องหน้านะครับ
น้องคานินบอกว่าเราเดินไกลไปหรือเปล่า
เราเดิน
นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยลูก
เราเดินแค่ประมาณกิโลครึ่งเอง
ใช่ ยังไม่ถึงห้าโลเลยค่ะ เราต้องเดินอีกสิบ
แล้วก่อนหลบรถหน่อยแป้งหลบรถหน่อย
เราต้องเดินอีกประมาณสามสิบโลนี่ไงพี่เขามาข้างหลังใช่ป่ะ นี่ไง
ใช่ป่ะ
ใช่ ถ้ามีมอเตอร์ไซค์อ่ะ นี่ระวังรถ
แป๊บหนึ่งนะครับ
พี่เขานั่นแหละ อ๋อ แสดงว่าพี่เขาเข้าทางบ้านเราแล้ว
อ๋อ ใช่แล้วพี่ ผมนึกว่าพี่มาทางหน้า ผมเลยจะเดินไปรอ งั้นเดี๋ยว จอดไหนดีอะตรงแถวนี้ก็ได้มั้งพี่ตรงเนี้ยมันแข็งอยู่อะผมได้ขับไปตลาดเลย มาแล้วครับเซอร์ไพรส์วันนี้นะครับ
ให้พี่เขาจอด
คันนี้ นี่เอง ที่เราเดินไปคือ
อ๋อ พี่เขามาทางคลองท่าสาร.
เราเดินไปรอ